ไอ้แพทเดี๋ยววันนี้เนี่ยกูเลี้ยงเอง แล้วมึงอย่ามาแย่งกูจ่าย
เฮ้ยพี่เทนไม่เป็นไรหรอกผมเกรงใจอ่ะทั้งหมดสี่พันสามครับ
กินก็กินด้วยกันไม่ใช่หรอแล้วทำไมต้องให้เทนจ่ายอ่ะก็หารกันไปดิ
แอร์ไว้หน้าเทนหน่อยดิ
ถ้างั้นช่างมันเถอะพี่เดี๋ยวผมจ่ายเอง
แอร์เอากระเป๋าตังค์ให้คืนมา
ถ้าคิดว่ามีเงินก็เลี้ยงเพื่อนไปเลย
แอร์เดี๋ยวก่อนแอร์แอร์แอร์ นี่ นี่แอร์เดี๋ยวก่อน ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วยวะเทนแค่เลี้ยงข้าวเอง
แต่เงินเดือนเทนแค่หมื่นห้าเองนะจะเอาอะไรไปเลี้ยงเพื่อนเขาวะ
แล้วมันทำไมอ่ะเพื่อนเขาขับรถหรูแถมยังใส่นาฬิกาแพงเนี่ยถ้าเกิดว่าเทนไม่เลี้ยงข้าวเทนก็ขายหน้าปะ
แม่คะ หนูปวดท้อง
กลัวขายหน้าจนลืมไปว่าลูกเมย์จะลำบากยังไง ไงก็แล้วแต่เลย
ไงพี่เทน พี่แอร์โกรธปะเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่ะเมียกูแค่งี่เง่าอ่ะก็เลยสั่งสอนมานิดหน่อย
เออ เสาร์อาทิตย์นี้ผมว่าจะไปตั้งแคมป์อะไปด้วยกันปะ
ไปดิแต่เดี๋ยวกูขับรถเองนะ
รถพี่เหรอโอ้ยไม่ต้องขับไปหรอกพี่ไปรถผมนั่นแหละ
โอ๊ยปวดท้อง
ปวดท้องแล้วเหรอลูก เทนแคนดี้ปวดท้องอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวพาแคนดี้ไปหาหมอเลยนะแล้วอย่าลืมเอาบัตรไปด้วย
แม่คะ พ่อออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เทนรถใครอ่ะ
เป็นไง เทป่ะ
แหมเทนมันจะเท่ไปใหญ่เลยนะเว้ย
เดี๋ยวพี่เทน พี่เช่ารถแพงขนาดนี้พี่แอร์ไม่ฆ่าพี่ตายเลยเหรอ
แล้วมันทำไมวะ รถเนี่ยมันก็เป็นหน้าตาของผู้ชายและอย่างคนเป็นสามีอย่างเราเนี่ยไม่ต้องมาฟังเมียเยอะ
เทนเทนบ้าไปแล้วเหรอฮะ ถึงขนาดไปเช่ารถหรูมาอวดเพื่อนเนี่ยนะ
แอะอย่ามาสร้างปัญหาที่นี่กลับไปก่อนไป
ทั้งเช่ารถหรูทั้งใช้ของแพงอยากจะเอาหน้ากับเพื่อนนะเหรอ แอร์ถามหน่อยดิเทนจะเอาอะไรไปสู้เพื่อนเขาได้อะ
นี่หุบปากตรงนี้นะ นี่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเหรอ ครับรถที่ผมเช่ามาเทนเอาไปคืนแล้วนะ ส่วนเงินยังขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเทนไปขอยืมเพื่อนเอาก็ได้
พอเกิดเรื่องขึ้นมา ก็ไม่กลัวจะเสียหน้าหรอก ไอจะบอกอะไรให้นะ ชีวิตใครก็ชีวิตมัน อย่าเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น รู้ไหมว่าการที่ทำให้คนในครอบครัวมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันสำคัญกว่านะ
ฮัลโหลแพทว่าไง
ฮัลโหลพี่เทนไม่ได้ไปกินเหล้าด้วยกันนานแล้วนะพี่
ไม่ไปอ่ะพวกมึงไปกันเลย
พี่เป็นไรปะเนี่ยเมียพี่งี่เง่าอยู่แล้วเหรอ
สวัสดีครับลูกค้าไป Sleep Hotel ใช่ไหมครับ คาดเข็มขัดด้วยนะครับ